สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มา ในเรื่องเล่านะครับของจุดของแม่พิมพ์นะครับคุณผู้ชม นะครับ และความหายากเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ บางทีมีบางท่านเก็บก็ ไม่ยอมเอาออกมาแล้วนะครับในนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะ มาดูตัวแท้ๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมาเล่าในเรื่องของมวลสารแล้วก็ นะครับ มวลสารเขาก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เนื้อดินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ บางทีเพื่อนๆเก็บกันก็ ดินพวกนี้บางทีตอนนั้นจะเต็มอยู่นะครับ แต่ทีนี้ก็เริ่มจะ สึกไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าอาจจะหลุดล่อนได้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดในการเก็บรักษาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ พวกดินนี้ก็จะมีพวกพุทธคุณเยอะนะฮะ ดินพวกดินเจ็ดป่าช้าบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีพวกว่าน 108นะครับ เช่นว่านดอกทองว่านอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีผงอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ พวกนี้ก็จะมี ส่วนของ เนื้อทองแดงอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ที่เป็นผิวนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือจะต้องมีนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามีการเกิดความชื้นขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เกิดความชื้นขึ้นจากองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ พวกตัวนี้จะปุดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูหน้าตานะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงพวกนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ เนื้อทองแดงก็จะมีส่วนอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ เป็นพิมพ์อยุธยาเศียรแหลมนะครับ ร่องลึกนะครับ เห็นไหมครับ เศียรตรงนี้จะแหลมนะครับ แล้วก็ร่องลึกอยู่ตรงไหนนะฮะ ร่องลึกผมเป็นคน เรียกเองนะครับ ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้นะครับ ร่องลึกนะครับ บางทีพวกเขาเรียกมือประสานเนี่ย บางทีจะเยอะไปนะครับบางทีเขาจะเรียกนิ้วกระดกเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมตั้งใหม่นะครับเป็น ร่องลึกนะครับตรงนี้นะครับ แล้วจุดตำหนินะครับคุณผู้ชมจะอยู่เม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เม็ดนี้สำคัญนะครับของพิมพ์ร่องลึกนะครับ ส่วนความสวยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ความสวยพวกนี้นะครับ จะต้องชัดเจนนะเห็นไหมครับถ้าแบบตัว แท้ๆสวยๆจริงๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ความสวยนะครับ ทีนี้ผมก็ได้คัดพระเข้ามาเก็บนะครับคุณผู้ชม บางทีก็ไม่ค่อยได้ปล่อยออกไปเท่าไหร่นะครับ บางทีปล่อยก็อาจจะแพงนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ ความสวยเนื้อทองเหลืองจะประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ บางตนใช้ไปนานๆหน่อยก็อาจจะออกแก่ทองนิดนึงนะครับ เนื้อดินนะฮะ ส่วนของ ตรงด้านนี้นะครับ ตรงขอบด้านล่างของฐานนะครับ จะไม่มีรอยตะไบด้านในอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ รอยตะไบอย่างนี้จะไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้จะมี ที่ทำลอกเลียนแบบขึ้นมานะครับบางทีจะมีปรากฏเห็นรอยตะไบ เป็นบางส่วนอยู่ด้านในนะครับด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี อยู่ด้านนอกคือของตรงพวกนี้นะครับ บางทีจะมีรอยตะไบ นะครับ แสดงว่ายังไม่ใช่นะครับบางตัวแท้แต่ก็มีการแต่งใหม่ก็เกิดขึ้นได้นะครับขอให้ดู พิมพ์เป็นหลักนะครับคุณผู้ชมนะครับ พิมพ์นี้เข้าอยู่ตรงนี้นะครับพิมพ์นะครับ ของร่องลึกนะครับหรืออีกเม็ดหนึ่งเขาจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ซื้อหากันก็ดูที่ผมชี้ไว้เนี่ย ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ ใครที่เจอคลิปผมนะครับ ด้านหลังนะฮะเห็นไหมฮะ ความสวย แบบนี้นะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม ที่ขึ้นมาพวกนี้นะฮะ พวกนี้ถือว่าสวยมากนะครับ พวกนี้จะต้องลึกนะครับเห็นไหมครับ ลึกนะครับ เห็นไหมครับ ลึก เรามาดูอีกพิมพ์หนึ่งกันนะครับ มาดูพิมพ์ ผมจะเล่าเศียรแหลมให้ฟังนะฮะ มาดูเศียรแหลม เศียรแหลมตัวนี้คือเศียรแหลมมือประสานนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มือประสานนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้ แต่งนิดนึงนะครับ เพิ่งนำไปใช้นิดนึงนะก็เลยผิวมาประมาณนี้นะครับ ผิวเริ่มจะเปิดนะครับคุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับทองแดงนะ ตัวนี้ทองแดงตัวนี้ทองเหลืองนะครับ ทองแดงทองเหลืองนะครับ สมัยก่อนเขาจะหล่อเขาไม่ได้คัดแบบ ทองเหลืองทองเหลืองเลยนะครับจะมีผสมกันอยู่นะครับของแร่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เศียรแหลมเลยนะครับ แหลม จุดของแม่พิมพ์นะฮะคุณผู้ชม จะดูตรงนี้นะครับ มือประสานนะครับเห็นไหมมือประสานกันนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะอยู่ติ่งหูฝั่งนี้นะครับจะมีเม็ดวงกลมอยู่นะครับนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เนื้อดินเขานะฮะ เนื้อดินนะฮะเนื้อดินจะประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนออกแดงนิดนึงนะครับพอดีอาจจะ โดนเหงื่อโดนน้ำบ้างนะครับคุณผู้ชมก็เลยเนื้อดินเขาก็อาจจะ ดูดซับของน้ำเข้าไปอยู่นะครับ การหล่อนะครับการหล่อนะครับจะต้องหล่อบางนะครับเห็นไหมครับ นะครับการหล่อ จะต้องบางนะครับเห็นที่ผมเล่าให้ฟังไหมครับ ตรงด้านนี้จะไม่มีตะไบนะฮะด้านในนะครับและขอบด้านนอกนะครับ ขอบด้านนอกนะครับ ก็จะไม่มีรอยตะไบใดๆนะครับถ้าสภาพแบบ สมบูรณ์สวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ๆเขาก็ได้แบ่งปันมาให้นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับในช่วงโควิดนะครับ มาดูพิมพ์ผมหวีกันบ้างนะครับ พิมพ์ผมหวีนะครับ ผมหวี ตรงส่วนนี้นะครับผมหวีนะครับ ผมหวีนี่ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับ ส่วนมากก็ดูตรงนี้นะฮะผมหวีนะครับ ผมหวีดูตรงนี้นะฮะอยู่ตรงคางเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยแตกนะครับรอยแตก นะครับ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม คิ้วเนี่ยถ้าบล็อกลึกๆนะฮะคิ้วเนี่ย จะแตกนะครับเห็นไหมครับแตกนะครับ แล้วเขาก็จะมาดูในเนื้อทองเหลืองกันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ออกทองเหลืองนิดเยอะอยู่พอสมควรนะครับเห็นไหมครับ นะครับ นี่นะฮะเขาเรียกแก่ทองนะครับ แก่ทองจะประมาณนี้นะฮะเห็นไหมครับ นะครับ บางท่านอาจจะนำไป ใส่ลาบเลือดมานะ <laughs> ฐานของดินก็เลยเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้หล่อหนาเป็นพิเศษนะครับพิมพ์ผมหวีนะครับ หล่อเนี่ยหนานะครับเห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะครับ หลักๆนะครับคุณผู้ชม พวกนี้จะต้องลึกนะครับเห็นไหมครับการ พิมพ์นะเห็นไหมฮะ ลึก พวกนี้ ลึกนะครับ จะไม่บางไม่บางยังไงนะฮะ ไม่บาง ที่เขาเรียกว่าบางนะฮะ เห็นนะครับ ที่บางจะไม่บางแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม จะไม่บางแบบนี้นะครับการหล่อนะฮะ การเทของพิมพ์นี้นะครับจะไม่บางแบบนี้นะครับ